จักระหัวใจ จักระ4 เชื่อมแกนโลกและจักรวาล
สวัสดีค่ะ เพชรอินไพรดิฉันเพชรดาสวัสดีค่ะค่ะเพชรอินไพรดิฉันเพชรดานะคะเราอยู่ในเรื่องของพลังธรรมชาติสัตว์สมดุลชีวิตนะคะด้วยกายของเราอยู่กับเราเพียงอายุไขแต่ใจของเราหรือจิตของเรานั้นนะคะอยู่กับเราจนข้ามภพชาติจนถึงนิพพานนะคะดังนั้นเมื่อเรามีฐานกายฐานใจนะคะเราต้องรักษาความสมดุลนะคะ พลังธรรมชาติของเราเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินะคะพลังธรรมชาตินั้นเราสามารถที่จะดึงมาเป็นพลังของเราได้นะคะด้วยเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมด้วยเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินะคะดังนั้นนะคะเมื่อเราจะเชื่อมพลังธรรมชาตินะคะ จุดสำคัญของพลังแห่งตนของเรามนุษย์เรานะคะเรามีพลังแห่งตนนะคะอยู่จักระมีทั่วร่างกายแต่จุดจักระที่สำคัญนั้นนะคะมี7จุดจักระเลข7ค่ะนะคะตรงกลางของเลข7ก็คือเลข4ดังนั้นนะคะ จุดจักระหรือตำแหน่งจักระที่สามารถ เรียกว่าเชื่อมโยงได้ชัดเจนที่สุดนะคะทุกจุดสำคัญหมดนะคะแต่เลข4ตรงกลางนะคะอยู่ช่วงกลางนะคะนั่นดูน้องหมีอีกครั้งหนึ่งเราเป็นมนุษย์ที่มีกระดูกสันหลังตั้งฉากกับโลกนะคะจักระจุดที่1คือตรงฝีเย็บนะคะที่2คือกระดูกก้นกบของเรานะคะ3อยู่ตรงตำแหน่งไขสันหลังที่ตรง สะดือของเรานะคะธาตุจักระที่1คือดินที่2คือน้ำที่3คือไฟที่4คือตรงกลางนะคะตรงหัวใจของเรานี่เองเรียกว่า heart จักระนะคะหรือจักระหัวใจนะคะอันนี้คือตำแหน่งที่4นะคะ จักระที่5คือกระดูกท้ายทอยของเราจักระ2ถึง5อยู่ในแนวของกระดูกสันหลังจักระที่1ไม่เกี่ยวข้องกับกระดูกสันหลังนะคะคือจุดสัมผัสที่เรานั่งนั่นคือฝีเย็บนะคะจักระที่6นะคะก็ไม่เกี่ยวข้องกับกระดูกสันหลังอันนี้คือเริ่มเชื่อมข้างบนแล้วนะคะจักระที่6คือตาที่3ตำแหน่งตรงนี้เลยนะคะตาที่3อยู่ตรงกลางจักระที่7เป็นมงกุฎของชีวิตคือ มงกุฎจักระนั่นเองนะคะ จักระที่4คือธาตุลมนะคะไล่มาอีกครั้งหนึ่งนะคะดินน้ำไฟลมแล้วก็จักระที่5คือฟ้านะคะการสื่อสารนะคะต่อมไทรอยด์การใช้เสียงส่วนที่เกี่ยวข้องในตำแหน่งของจักระที่5นั่นคืออวัยวะที่เกี่ยวข้องนะคะเราสามารถเช็คได้นะคะบกพร่องนั่นหมายความว่าจักระที่5ของเราไม่เดินหากบกพร่องในส่วนใดส่วนหนึ่งที่มีตำแหน่งจักระของเราอยู่ด้วยนั่นหมายความว่าเราถูก เรียกว่าถูกบล็อกเอาไว้ยังไม่เดินนะคะจักระที่6ก็คือตาที่3ตำแหน่งตรงนี้เลยนะคะตาที่3และมงกุฎจักระดังนั้นจักระที่4ค่ะ เป็นตัวเรียกว่า จะต้องเป็นตัวเชื่อมเลยนะคะด้วยนะคะจักระที่1นั้นได้ดึงพลังจากแกนของโลกนะคะ เคยทำให้ดูนะคะ เรียกว่าดึงพลังขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งนี่คือมันเห็นชัดเลยนะคะในส่วนของที่เรียกว่าเป็นแกนของโลกของเราพุ่งขึ้นมาแบบนี้นะคะในส่วนของจักระที่1คือฝีเย็บของเรานั่งอยู่ตรงนี้นั่นสามารถเราสามารถดึงเชื่อมโยงมาได้เลยนะคะสะสมพลังให้มากที่สุดนะคะด้วยพลังคอสมิกนะคะอยู่พลังคอสมิกจะแผ่ออกมาได้ดีมากที่สุดนั่นคือช่วงระหว่างนะคะ หลังเที่ยงคืนไปนะคะตี 2ตี 3ตี 4ตี 5ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นจะสังเกตนะคะว่าองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้นนะคะเดินบิณฑบาตช่วงเช้าพระองค์ย่อมรู้ว่ามีอะไรที่ธรรมชาติให้กับเรานั่นคือพลังคอสมิกนะคะที่พุ่งขึ้นมาเราสามารถนั่งแล้วค่ะแล้วก็เก็บแล้วเปิดทำ เคลียร์จักระของเราเคลียร์ร่างกายของเราให้สะอาดเมื่อดึงให้มากที่สุดนะคะ ไปสู่ยังตำแหน่งจักระที่1จักระที่2 3และ4ตรงนี้จะเป็นตัวศูนย์รวมนะคะให้แผ่ไพศาลให้มากที่สุดนะคะเราดึงให้มากที่สุดเก็บกักตุนไว้จักระที่4ให้มากที่สุดด้วยใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานทุกสิ่งอย่างสำเร็จได้ด้วยใจเราจะต้องมีฐานใจที่ยิ่งใหญ่นะคะเป็นผู้ให้อย่างไร้เงื่อนไขมีฐานใจที่ยิ่งใหญ่นะคะสุขสงบไม่ตัดสินใครนะคะเราไม่รู้ในเรื่องของเขาทั้งหมดแม้แต่ตัวของเราเองก็อย่าเพิ่งตัดสินเราว่าเราอย่างไรนะคะตรงนี้คือเก็บให้มากที่สุดเป็นฐานใจที่ยิ่งใหญ่ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานทุกสิ่งอย่างสำเร็จได้ด้วยใจด้วยหัวใจของเราเมื่อเราเก็บตรงนี้ให้มากที่สุดนะคะเราเก็บให้มากที่สุดเลยนะคะพอถึงจักระที่5เราก็จะเบาแล้วค่ะด้วยจักระที่4มีพลังสีเขียวนะคะปล่อยแผ่ไพศาลออกไปเหนี่ยวทรัพย์นะคะเหนี่ยวสุขนะคะเหนี่ยวพลังเหนี่ยวสิ่งดีๆนะคะก็สามารถเดินขึ้นไปยังจักระที่5ในการสื่อสารการใช้เสียงของเรานะคะช่วงตรงนี้นะคะระบบหายใจต่อมไทรอยด์ต่างๆนะคะ แล้วก็จะเบาขึ้นไปยังจักระที่6แล้วก็พุ่งขึ้นไปยังมงกุฎจักระจะแผ่ไพศาลแล้วก็เบาเราจะสัมผัสได้ด้วยตัวของเราเองนะคะ ตนเท่านั้นค่ะเป็นที่พึ่งแห่งตน นะคะตนเท่านั้นค่ะที่จะนำตนเข้ามาเรียนรู้นะคะหากเรารู้นะคะว่าในธรรมชาตินั้นมีสิ่งดีๆให้กับตัวของเราด้วยเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเราสามารถรวมหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวกันกับธรรมชาติได้นะคะคิดดีพูดดีเขียนดีทำดีนะคะอยู่ในสิ่งดีๆเก็บรหัสความดีเอาไว้ในตัวของเราเป็นพลังแห่งตัวของเราเราได้ใช้แน่นอนค่ะนะคะก็ฝากนะคะเป็นกำลังใจกดติดตามนะคะสามารถส่งเรื่องดีๆเรื่องของ สุขภาพนะคะฐานใจฐานกายพลังธรรมชาติศาสตร์สมดุลชีวิตนะคะออกไปให้กับบุคคลที่ท่านรักนะคะอย่าลืมทบทวนนะคะด้วยเพชรอินไพรดิฉันเพชรดานะคะ ได้ทำเรื่องของ สุขภาพนะคะพลังกายพลังใจมากพอสมควรและเป็นผู้ที่สัมผัสด้วยตนเองแล้วก็ รวบรวมเรียบเรียงเป็นหลักสูตรสำหรับท่านที่สนใจนะคะก็ส่งมอบไปหลายรุ่นด้วยกันนะคะแต่ท่านสามารถที่จะเข้าไปฟังแล้วก็ทำความเข้าใจมารักตัวเองดูแลตัวเองนะคะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เพชรอินไพรดิฉันเพชรดา เพชรดาเพชรอินไพรนะคะก็ขอบคุณทุกท่านพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ